ผมครูโอนะครับ จะมาวันนี้เราจะทำเวิร์กช็อปกันก่อนประมาณสัก สามสิบ นาทีเนาะเพื่อจะได้เข้าใจมากขึ้นนะว่า เอ๊ะเราจะสร้างสรรค์รถในฝันของเรายังไงดี เส้นมันจะมีเส้นอยู่ประมาณไม่กี่เส้นนะครับ ก็มีเส้นตรงนะเฉียงนิดนึง เส้นนอนนี่สองเส้นนี้สามารถสร้างรูปได้ แล้วก็ต่อมาเป็นเส้นเฉียง มีซ้าย มีขวา ใช่ไหมจำได้ไหมอ่าแล้วมีอะไรอีก เส้นโค้ง นี่ไงจะโค้งเล็กโค้งน้อยก็ได้ โค้งนิดหน่อย โค้งแค่นี้ก็ได้ โค้งไปทางนี้ก็ได้ มีรูปร่างเลขาคณิตอยู่กี่รูปร่างครับ ที่จะมาสร้างภาพได้ มีกี่รูปร่างครับ มีกี่รูปร่าง เลขาคณิตมีกี่รูปทรง โอ้โห สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมน่าเก่งมากครับ วงกลม ใช้เส้นเหมือนเดิมนะ มาผสมผสานกัน เสร็จแล้วจะทำเป็นสองมิติยังไง ใช้เส้นเฉียงไงครับ เห็นไหมเริ่มแล้ว เริ่มสร้างมิติแล้ว ถูกต้องครับ เป็นปล่องเล็กๆ เห็นไหม รถจะได้มีมิติมากขึ้นไง เสร็จแล้วเราก็ใส่รายละเอียดของเราไป เห็นไหมใช้เส้นต่างๆในการสร้างสรรค์นะครับ อันนี้เป็นสองมิติอย่างง่ายๆ นี่คือทักษะการวาด ซึ่งเราสามารถเอาเส้น เอารูปร่างรูปทรงต่างๆ มาผสมผสานกัน หนูอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงก็ได้ หรือว่าเอ๊ะ แล้วสร้างสรรค์ยังไงอะครู อันนี้ครูสอนธรรมดานี่นะ รถเราอยากจะผสมผสานไหม เอาที่นอนไว้ในรถได้ไหม ได้ไหมครับ ได้ เราก็ใส่ที่นอนลงไป เอาเตียงมาใส่ มันก็จะยาวขึ้นไง เห็นไหม ตรงนี้ก็จะเป็นหมอนนะ หัวข้อวันนี้คืออะไรเอ่ย DREAM Car รถในฝันนะครับ ลองดูซิรถในฝันของเรามีอะไรบ้างนะครับ นะ เตรียมพร้อมยังครับ พร้อมหรือยังเอ่ย นับหนึ่ง สอง สาม พร้อมไหมครับ แหมง่วงนอนใช่ไหมอ่ะเตรียมตัวแข่งขันได้เลยครับผม